โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะมาอยู่กันในเกม Minecraft นะฮะ แล้วก็ที่เห็นอยู่หน้าเรานี่คือวัวนะฮะ ผมได้ทำการ ลากมันมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ฮะ เมื่อ part ที่แล้วนี่ที่เราตายในถ้ำเราได้เพชรมาใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยว part นี้เนี่ย เราจะทำการปั๊ม หิน เพื่อที่จะสร้างกำแพงนะครับ สร้างกำแพงเพื่อเป็นที่อยู่ข้างในให้เรานะฮะ โอเค ผมจะพยายามไม่วิ่ง โอเคฮะ ตรงนี้เอ้ยแป๊บนึงนะฮะ มีคนทัก Skype มานะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ต้องดู Skype ตัวเองนะฮะ Skype ผมนี่แหละนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะขุดลงไปทางนี้นะฮะ ทางนั้นก็เป็นถ้ำไปแล้วกันนะฮะ อ้าวพังเลย ชิบหาย เฮ้ยกลัวท็อตลงมาเอ้ยไม่ได้เอาท็อตลงมาอีกอ๋อตายห่า โอเค ขึ้นกลับไปเอาท็อต ไปเอามาไอ้หนุ่ม ไปเอามา นั่นแหละ นี่แหละสิ่งที่นายจะต้องทำ ปามา ไงวัวน้อย โอ้ข้าวโตแล้วด้วย เอ มันผสมพันธุ์ได้อีกหรือเปล่าวะไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมากลับมาผสมพันธุ์ก็ได้นะฮะ งานปั๊มเฮดแล้วก็ปั๊มหินไปด้วยในตัวนะครับ โอเค เก็บไว้ เราจะเอาอะไรวะลืม ท็อต เราจะเอาท็อตใช่ เอามา นั่นแหละ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ท็อตมาเยอะพอสมควร ไป ลงต่อ ผมยังถังต้นไม้ไม่เสร็จเลยเนี่ย ยังเหลืออีกตรงนี้อีกอันนึงนะฮะ เอ้ยเหลือบนภูเขานี้อีกส่วนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลงไปขุดข้างล่างก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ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 ลงไป ลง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 แอดเบียก เบียก เบียด เฮ้ย เบรก มาเบียดอะไรล่ะ โอเคครับ ไป ขุดต่อนะฮะ อาจจะตัดคลิปเป็นบางช่วงนะ เพราะว่ามัน ก็น่าเบื่อพอสมควรนะ ขุดๆอยู่เงี้ย โอเค ขุดไป ขุดไป เวลาขุดก็ระวังกันหน่อย ระหว่างนี้ก็ขอไม่พูดอะไรนะฮะ โอเคครับ ตัดคลิปแป๊บโอเคครับ กลับมากันต่อฮะ เมื่อกี้เอ่อตอนที่ลงไปถ้ำนะ มันมีปัญหานิดหน่อยนะ ก็เลยต้องกลับมาใหม่ นะฮะ แล้วก็ วัวฟาร์มวัว เรียบร้อยแล้วนะครับ พัมกินได้มาแล้วนะฮะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะมาทำอะไรนะ ส่วนเรื่องกำแพงฮะ นี่ฮะ ได้มาแล้วฮะ เดี๋ยวผมขอทำนี่ไว้ก่อนนะฮะ โอเคครับ ใส่ไปฮะ เราจะแยก แยก แยกไว้นะฮะ เออ ใส่ไปนะฮะ โอเคครับ เราจะ อ่ะ ทอง ทองมา โอ้โห เหล็ก <laughs> โอ้โห โคตรเยอะนะฮะ กูจะทำอะไรลืมเลย ฉันจะทำอะไรนะ ฉันลืมไปแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่ดิ นะ เมื่อกี้ก็มีคนโทรสกายมานะ ก็คุยกันไปเรียบร้อยนะ โอเคครับ อาหารนี่เราเอาลงไปด้วยเลยดีกว่า เออ เอาเหล็กมาเผาก็ได้วะ ใส่ไป ข้างล่างนี่ <laughs> คือบ้านเรานี่สามารถสร้างด้วยหินได้แล้วนะฮะ ส่วน เออ พูดถึงบ้าน ส่วนบ้านนะฮะ เดี๋ยวค่อยกลับมาต่อเติมบ้านนะฮะ จะมี part part หนึ่งนะ ที่เราจะต้องอัปเกรดบ้านกันแล้วนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ สิ่งที่จำเป็นลงไปก่อน โอเค ไปฮะ เอ้ย อีชิตกใจหมด นึกว่าตัวอะไรวะมา โอเค จะเอาอะไรไปวะ เออ จะเอาอะไรไปวะเนี่ย ลืม โอ้ย โอ้โห อันเดียวเองเหรอ ขออีกได้ไหม เออ นะฮะ ยังไงก็ต้องได้ enchant ฮะ ไม่ได้เรา เรา ไม่เลิกฮะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่เลิก ไม่ได้แล้วก็ค่อย part หน้า โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์อะไรให้เรียบ เอ้ย อาหารเอามานี่ อันนี้ไป อันนี้ไป อ่ะ นี่ไงเนื้อหมูเรา ขอเคลียร์อะไรให้เป็นบางส่วน โอ้โห เสียง อย่าเอาเสียงแบบนี้มาได้ไหม <laughs> โอเคครับ โอ้โห มืดทันทีเลยนะฮะ เราจะรีบไปอย่างเร่งด่วน ไปฮะ กระตุกขึ้นมาทันทีเลยนะซาร่า แหมเธอนี่ โอเคครับ ไปฮะ เราจะไปหาเพชรของเราต่อฮะ ผมขุดลงมาตั้งนานนะฮะ โอ้โห อยู่ซะลึกเชียว ก็นั่งขุดกันตั้งนานนะครับผม ลืมถ่ายไปเลยนะฮะ ลืมอัดด้วยความโง่ เฮ้ย ท็อตเราเหลือนิดเดียวแล้วว่ะ เอาไงดีวะ ไม่ได้ยินเหมือนได้ยินเสียงน้ำแถวนี้ เราไปทางไหนนะ ทางนู้นนะ ผมยังขุดไม่เสร็จฮะ จะมาขุดต่อ ไปฮะ ไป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  เออ นั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขุดไปเรื่อยๆนะฮะ เผื่ออาจจะเจอของดีนะฮะ เผื่อได้เจอ dungeon ด้วย โอเค เรามีขนมปัง กินขนมปังซะ ขนมปังนี่จะเพิ่มแค่สามนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะเพิ่มแค่สามนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าน้อยสุดก็สอง สองครึ่งนะ เกือบสาม โอเคฮะ ขุดต่อไปครับ ขุดต่อไป อุ้ย นี่มัน <gasps> นี่มัน emerald แต่ก็ยังไม่ดีใจฮะต้องได้เพชรครับ แต่ก็ยังไม่ดีใจนะเราต้องได้เพชรก่อนนะถ้าได้เพชรจะเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจกับตัวเองมากนะฮะขอเพชรสักสี่ก้อนได้ไหมครับ นะฮะตอนนี้อยู่บายเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้เราอยู่บายสิบสามนะฮะก็คงคงจะมีนะครับเพราะว่าก็ไปอ่านอ่านมาเอ้ยก็ไปดูดูเขามานะฮะว่าเพชรอยู่ที่ Y นี่ Y นี่นะโอเคครับ เกะกะเว้ยหิน อันนี้ลงมา emerald หนึ่งก้อน เอาไว้แลกกับ เอ็น พี ซี ได้นะฮะแต่เอาไว้ประดับดีกว่านะฮะมันหายาก คือกูอยากได้เพชร กูไม่อยากได้ emerald you know โอเคครับเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มก่อสร้างร่างตัวกันมั่งล่างร่างร่างตัว <laughs> ก่อก่อก่อสร้างสร้างตัวกันมั่งนะฮะ เราจะต่อเติมบ้านของเราแล้วก็กำแพงด้วยนะฮะ กำแพงนี่กูทำแน่นอนนะครับ เฮ้ย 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 ขอหินหน่อย เอ้ยไม่ใช่ขอหินขอเพชรหน่อยได้มั้ย ขอหน่อยนะ นะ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  emerald อีกแยะ What the heck กูไม่อยากได้ emerald อยากได้เพชรดูปากนะชาอยากได้เพชรเว้ย ผมรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ว่า จริงๆนะ โอ้คิดไปเอง โอเคครับ ไปต่อไปฮะ emerald อีกแล้ว นี่มันดง emerald หรือเปล่าวะเนี่ย กูเจอมาสามก้อนแล้วนะเนี่ย เฮ้ย อยากได้เพชรเว้ยไม่ใช่ emerald ไอ้หนุ่ม เอาเอาถ่านไปด้วยนะ ใช้ถ่านเราขาดแคลนโอ้นั่นเจอของดีเลย redstone นี่ก็สำคัญนะเอาไว้ทำวงจร เดี๋ยวเรื่องของวงจรนี่ทำแน่ๆนะฮะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำวงจรอะไร โอ้เหล็ก โอ้โหเหล็กนี่ก็สำคัญ ขุดไปขุดมาเจอเพชร อือหือ พูดทีนี่ขึ้นพูดทีนี่ขึ้น โอเค ขุดไป ขุดต่อไปคัชชาเอ้ยไม่ใช่คัชชา นั่นมัน channel ไอ้นี่แล้วจะบ้าเหรอ โอเค ขุดต่อฮะ ไปต่อไปฟุก เดี๋ยวตัดคลิปแล้วกันนะเจอแล้วเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนะครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมฮะ ขุดลงมาเจอแจ็คพอตฮะ เจอเข้ากับถ้ำโง่ๆถ้ำนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีเพชรหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคขอเอา redstone ไปก่อนนะฮะก็ทำงานกับเพชร ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นแบบผมเหมือน part ที่แล้วนะฮะ โอเคขุดต่อไป ก็กด shift ไว้ด้วยนะฮะพยายามกด shift ไว้ แน่นอนกูกด <laughs> กูจะไม่ให้กูจะไม่ให้มันเป็นเหมือน part ที่แล้ว คือทฤษฎีของผมเนี่ย ใต้ลาวาเนี่ยนะฮะมันจะมีเพชรซ่อนอยู่ฮะ ผมเคยเจอมาหลายก้อนแล้วนะฮะเวลาเล่นครีเอทีฟแล้วก็ ดำๆลงมานะฮะปรากฏว่าเจอจ้ะเจอแล้วมันไม่ได้เจอแบบก้อนสองก้อนนะคือมันมาแบบ โคตรแบบโคตรเยอะ โอเค ไปได้ปะนี่ไปไม่ได้หรอ โอ้โห ไปหมดเลย โอเคครับ เลาะไปฮะ หินไหนไม่สำคัญเราก็ทิ้งทิ้งไป โอ้ย redstone อีกแล้ว ขี้เกียจขุดแล้วเนี่ย ตรงนี้มีลาวาหรือเปล่าไม่มีนะ โอเค thank you โอ้ตรงนี้มีเพชรเว้ย เอ้ยไม่ใช่เพชรมีเหล็ก โอเคเอามา เฮ้ย โอ้โหตกใจหมด เมื่อกี้มันเป็นบั๊กนะ เออ อุ้ย ตกใจ คือผมเวลาเล่น Minecraft เนี่ย จะไม่ค่อยชอบ ไอ้ลาวาสักเท่าไหร่นะฮะ ไม่ถูกกับลาวา ใครๆก็ไม่ชอบใช่ไหม โอเค ตรงนี้เราอุดไปเถอะนะฮะอันตราย โอ้โหตรงนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ โอเคฮะเราเจอจุดที่เราจะลงมา เพื่อที่จะทำ เสียงอะไรตกเพื่อที่จะทำ ทำ เพื่อที่จะมาลงมาขุดไอ้นี่แล้วนะฮะ แต่ว่าเรามีไอ้นี่น้อยมากเลยครับ เมาส์กูมาโคให้เลย <laughs> ไม่ใช่นะไม่ไม่ใช่เมาส์มาโคนะ อยากใช้ไหมอยากฮะแต่ไม่มีตังค์ครับ จริงๆมันก็ไม่แพงอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ไหม เอ๊ะแถวนี้มันไอ้ไรวะ โอ้ ตรงนี้มีเหล็กบอ เฮ้ยนายเราขอไปอุ้ยเจอทองว่ะทองกูก็เอาวะ ทำนานกับเราวะจะต้องคุณจะต้องไประวังไว้อย่างดี ปุ๊บแหม ขุดไปฮะ ทองก็เอานะครับ รอระวังระวังกันด้วยนะ ขุดขุดนี่ เดี๋ยวความชิบหายมันจะมาเยือน เอ้ย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เป็นคนยุคเหล็กไปก่อนนะฮะ เฮ้ย ทำไมกูยังไม่เจอมอนสักทีวะ ขอเลยอย่าอย่าเจอ skeleton ไม่ชอบ คือผมเป็นคนที่แบบกลัว skeleton มากมากมากๆครับ ตั้งแต่เล่นเกม Minecraft ครั้งแรกเนี่ย คือ skeleton นี่แบบ โอ้โห โคตรกลัวนะฮะ กลัวยิ่งกว่าซอมบี้ยิ่งกว่า creeper อีก คือผมเป็นโรคอย่างหนึ่งไม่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 ชอบ skeleton มุมนี้ขุดไปจะเจอบนี่ fuck you สัตว์ไม่เจอหายเลย ถามไหมฮะ โอเคครับ โอเคครับ ขุดๆไปก็ระวังกันด้วยนะฮะ ใต้นี้มันลาวาเยอะ โอ้โห เกมไหมครับ นี่ก็ทำสมจริงมากเลยเนาะ ขุดลงมาจนถึงแกนโลกนี่ มึงไม่ร้อนตายเหรอ แต่ก็เอาไงฮะ มันเป็นแค่เกมอะฮะ นะ เอาอะไรกับเขาไม่ได้หรอก เขาสร้างมาให้เราเล่น เรามีหน้าที่เล่น ก็เล่นไปฮะ อืม เฮ้ยเฮ้ยปากกา <laughs> ปากกาติดเมาส์ โอเคครับ ผมว่าจบคลิปกันเถอะ เพราะว่าตอนนี้เรายัง <laughs> ไม่เจอหาเลยเลยนะครับ ไม่เจออะไรเลยนะเนี่ย อือหือ เป็นลาวาแบบเฮ้ย เฮ้ย เอาบอ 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 เข้ามา เข้ามา ลงมา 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 เออ นั่นแหละ ตายไป เอ๊ย ยังไม่เจอดันเจียนเลยเนี่ย What the อย่านะเว้ย เสียงมันอยู่ข้างบนนะเนี่ย โอ้โห ได้เวลาลงมาสำรวจถ้ำจริงๆเว้ย หลอน ไม่ค่อยชอบลงถ้ำสักเท่าไหร่นะส่วนตัว ถึงมันจะมีของดีให้เหอะ อืม ตกใจหมด ไอ้นุ่ม ตกใจหมดไอ้นุ่ม โอเคฮะ มาดูในส่วนของทางนี้มั่ง ทางนี้เรามีเหล็ก รู้สึกว่าเหล็กนี่เต็มบ้านแล้วนะเนี่ย เรา เราสร้างบ้านด้วยเหล็กได้แล้วนะเนี่ย คือมันโคตรเยอะเลยนะฮะ เหล็ก มาดูทางนี้กัน ทางนี้มีของดี ใช่ไหม เฮ้ย อยากเจอดันเจียนอะ เหมือนผมได้ยินเสียงซอมบี้นะ ตอนที่เดินมาเนี่ย โอเค เอาถ่านไปด้วย เออ หิวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมไม่ได้ดูเลย เราจะกินมากไม่ได้นะฮะ ต้องประหยัด นี่กูใส่ชุดเกราะด้วยนะ damage การตีของซอมบี้มันจะลดลงหรือเปล่าวะ โอ้ มันเป็นลาวาไหลลงมา เฮ้ย ตรงนี้มันนั่นไง นั่นไง ได้ยินไหมฮะ เสียงมันอยู่ โอ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ อืมเอาดิ เอาดิ มา มา อืมเอาดิ เอาดิ เอาดิ มา เข้ามา เข้ามา เฮ้ยเออนั่นแหละ โถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่ เอาจังได้ เอายังไง เฮ้ย ผมว่าเราเริ่มมาไกลแล้ว เริ่ม เริ่มไม่ดีแล้ว เดี๋ยวเราหลง ตอนแรก เพื่อความปลอดภัยฮะ เสียงมันอยู่แถวเนี้ย อุ้ย นี่ไง เฮ้ย มันมาจากทางไหนเอ่ย มัน ผมได้ยินเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าผมหูฝาดวะ โอ้ย ช่างมันเถอะ เหล็ก เอาไปเถอะนะฮะ เราต้องใช้ อ๋อ ขุดขุดไปขุดขุดมาก็เริ่มจำได้แล้วนะฮะ ว่าจะเอา pumpkin มาทำอะไร จะมาทำ snowman นะฮะ เรามี snowman อยู่ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจบคลิปไว้ตรงนี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ลาไปกับเสียงนาฬิกาปลุกนะฮะ ไปแล้วฮะ เจอกันครับ บ๊ายบายไปแล้ว